เอาเร็วเร็วเร็วตรงนี้แหละค่ะพี่ นี่ background นู้นตลาดนู้นรถ พี่บุ๋ม อะไรประเด็นอะไรประเด็นไม่ใช่มันเป็นไงบ้างวันนี้เออ พี่ลุกพี่ลุกพี่ลุกถ่ายพี่
ได้ป่ะ
ไปชุบมา พี่บุ๋มมาพี่บุ๋มพี่บุ๋มตรงนี้ค่ะ
สองสาม
อ่า กลางมา อ๋อของพี่บุ๋ม แล้วผมกลางเลยพี่บุ๋มครับ ไปเลยไปอยู่ ไอ้ตู background ให้ background ทางนี้ หลังตรงนี้ฮัลโหลหมู หลังกลางค่ะ พร้อม
เอาแค่สามคนใช่ไหม
สามคนนะ อ่ะ
เล็กโดนบัง
พร้อม โอ้โหก็คือไม่น่าเชื่อพอ landing ปุ๊บไปมาหลายตลาดมากประชาชนรู้จักเรามากมาย
พูดชื่อรายการเป๊ะเวลาเป๊ะ
ครับ อ่า
แล้วรู้ฝีปากว่าพวกเราฝีปากระดับไหนสาธยายมาครบครันเลยค่ะ
คนเขากลัวเราไหม
อ๋อเขากลัวเต็นท์นั่นแหละเต็นท์ชอบพูดจากระโชกโคกห้างเราอ่ะเราสองคนหลังบอยกับปนัดดาส่วนใหญ่ก็จะพูดจาสุภาพมากเลยคนก็จะบอกว่าโอ้คุณบอยน่ารักตัวจริงน่ารักกว่าในทีวีตั้งเยอะ
เออ โอ้โห
โอ้ยคนที่นี่ปากหวานและชมว่าคุณสวยด้วยดีใจดีใจ
นี่หนูนายเอ็มสู้ปากตกมันไม่ทันเหรอลูกเงียบเชีย
ไม่ทันเลยค่ะ เมื่อกี้มีแฟนรายการบอกว่าไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาเชียงใหม่กัน
โอ
แล้วก็มีแบบว่าอินเอมากเราแลกไก่แถมกันแบบสุดฤทธิ์เลย
้ เนี่ยเต็มที่เลยในนี้เนี่ยอุดมไปด้วยเสบียงนะคืออยู่ได้สามวันเนี่ยอิ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าชาวเชียงใหม่น่ารักแล้วก็ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นมากขนาดไหนยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้เจอเจอกันนะคะ ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็ในช่วงเช้าวันจันทร์นะคะ ที่อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ค่ะตรงมาบันเทิงจะไปจัดรายการสดที่นั่นเลยค่ะ
ออกเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก่อนนิดนึงเป็นไงบ้างมาครั้งที่สองแล้วกับเชียงใหม่ คือเชียงใหม่เนี่ยขอบอกว่ามากี่ครั้งไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวหรือมาทำงานที่ประทับใจหมด
เหมือนเพิ่งมาตลอดในที่เชียงใหม่เมื่อวานนี้เองนะเร็วมากเลยค่ะแป๊บเดียวแล้วก็ชาวเชียงใหม่ยังให้การต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิมเลย
อ่า
คือเรามาทีไรก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเชียงใหม่จะเป็นจุดแรกที่เรานึกถึงนะฮะแล้วก็มาทีนี้พอมาถึงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตลกมากเลยก็คืออุ้ยมาจริงๆเหรอเอามาจริงสิ
อ่า
ไม่เชื่อว่าจะมา
คะไม่ได้โกหกนะคะและช่องเก้าเราไม่ได้มาแค่สี่คนนะคะคนหน้าจอขนกันมาทับใหญ่เลยค่ะวัน
อืม
ค่ะ
พรุ่งนี้นะคะพอ landing นะคะท่านจะเหมาเครื่องบินมาเลยเพราะฉะนั้นชาวเชียงใหม่เป็นกำไรสูงสุดนะคะต้องแห่กันมาดูค่ะเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะแยกสามเจ็ดค่ะ
อ่า อ่า
ยังไงก็มาชมกันได้นะคะ มาให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
อ่ะฟ้อนเข้าไปเลยไหมตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอน
ฟ้อนได้ไหนคะ ฟ้อนได้ไหนคะ
เดี๋ยวแล้วเมื่อไหร่จะถึงล่ะ
ย้อนตอน เดินหน้าสามถอยหลังห้า
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เราเจอกันนะคะแฟนๆรายการ
เจอกันค่ะ
ถ่ายรูปเลยค่ะ